ดูในเรื่องของเทคโนโลยียุค 5G กันบ้างนะคะ
ครับ
ในปัจจุบันค่ะ ทางคณะกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมค่ะ และดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สภาผู้แทนราษฎรค่ะ ศึกษาดูงานโครงการเกษตรดิจิทัล 5G Smart Farming ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ นางสาวกัลยารุ่งวิจิตรชัยประธานคณะกรรมาธิการการสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สภาผู้แทนราษฎร พร้อมคณะลงพื้นที่ศึกษาดูงานโครงการเกษตรดิจิทัล 5G Smart Farming ค่ะ ที่ศูนย์ฝึกอบรมผาหมีตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เพื่อตรวจเยี่ยมโครงการนำร่องเกษตรดิจิทัลด้วยเทคโนโลยี 5G ระบบ Smart Farm โรงเรือนอัจฉริยะหรือว่า Smart Farming ค่ะ และโครงการการพัฒนาวิจัยพืชมูลค่าสูง อาทิเช่นแปลงผัก แปลงวานิลาค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งนี้ทางคณะกรรมาธิการนะครับได้ลงพื้นที่ดูความพร้อมโครงข่ายต่างๆในการรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าไทย หลังการเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ครับรวมทั้งทำการตรวจสอบนะครับการทำเกษตรดิจิทัล เนื่องจากเกษตรนะครับถูกดึงเข้าไปเป็นจุดขายหนึ่งของจังหวัดเชียงรายควบคู่กับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติครับ โดยเฉพาะที่ศูนย์อบรมผาหมีนี่นะครับเป็นโครงการนำร่องที่กสทช.ได้ดำเนินการโดยการนำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาใช้ควบคุมอุณหภูมิความชื้นการให้น้ำให้ปุ๋ยและการเก็บเกี่ยวผ่านระบบมือถือแทนการใช้แรงงานคนและการพยากรณ์อากาศแบบดั้งเดิมครับ เพื่อให้ได้เพิ่มผลผลิตเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนและเกิดความแม่นยำสามารถผลิตสินค้าออกมาได้ตรงความต้องการของผู้บริโภคและตลาดในปริมาณที่พอเหมาะพอดีด้วยครับ
ถ้าส่งเสริมและทำระบบให้ดีๆเนี่ยเชื่อได้เลยนะคะว่าในพื้นที่จังหวัดเชียงรายการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ยไปได้สวยอย่างแน่นอนเลยหลังจากสถานการณ์โควิดยังคลี่คลาย
ครับ ถูกต้อง